นี่
ตัวไหนอะ นู่น
นี่ ไม่ถ่าย แม่ ทีเล็ก
โอ้นี่เนี่ยไปดิตัวนี้สิ
แม่ทีเล็กแม่ทีเล็กสองตัวเลยแม่ดูทีเล็ก
ครับเอาเดินไปดิ
แม่มัน
อ๋อเดี๋ยวเขาถ่ายรูปอยู่
มันสีได้
ไปยืนตรงนั้นดิแม่ถ่ายรูปให้ อลิหันมาเร็วอลิหันมา หนึ่งสองสาม มาดูทางนี้ อลินี่คือตัวอะไร
ทีเล็ก ไม่รู้ตัวอะไรก็ไม่รู้ มันเป็นตัวอะไร
ไปดู เดินเลย
กับพ่อไปเร็ว
เดินเลยเดินเลยเดินเลย
ไดโนเสาร์คอยาวนี่แม่นี่ไดโนเสาร์คอยาว
เดินเข้าไปตรงนู้นแม่จะถ่ายรูปให้เดินเข้าไปเลย
แม่มีคนไทย
เดินเข้าไปตรงนั้น
คนบัง คนบังอยู่
เดินไปตรงนู้น เดินไปเลย เดินไป หนึ่ง สองสาม เดินไปเลยไปดูเลยนะ อะไรมา
ตัวนั้นด้วยแม่ เห็นไข่อะ
ครับ ไหน
แม่ก็ลองเดินไปดูดิ แม่ลองเดินไปดูตัว
อันนี้มันไม่ขยับอ่ะ
นั้นดิ แม่มันจะมีไข่มันด้วย
ไหน
แม่เห็นไหมเห็นไหมนั่นที่วางไข่มันอะเดี๋ยวขาวๆอะ
อ๋อ ไปเดินไป
แม่ สีไม่เหมือนกัน สีไม่เหมือนกันอันนี้สีเหลืองอันนี้สีฟ้า
อันนี้คือตัวอะไรนี่คอยาวขยับแล้ว
โอ้ย
อะไร
แม่ เอ้ยอันนี้ไดโนเสาร์
ทีเล็กเหรอ
ไม่รู้
อันนี้คือเทเล็กเหรอ
นี่ไงไดโนเสาร์บินได้เนี่ยไอตัวเนี้ย
นี่ไง
ไดโนเสาร์บินได้ นี่ตัวเนี้ยไดโนเสาร์บินได้ไดโนเสาร์บินได้
อันนี้คือกระดูก อืม
ไดโนเสาร์บินได้
โครงกระดูกไดโนเสาร์
เข้าไปดูตรงนั้นดิ
มาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้เออมาทางนี้
แม่แม่แม่เสาบินได้ตรงนั้นนะแม่
ไหนไปดู
แม่นะแม่เสาบินได้ไหมเห็นไหม
อืมไม่ใส่เลย
แม่แม่แม่นี่นี่
อ๋อ นี่เหรอ
แม่เสาบินได้
เฮ้ยดูมันขยับตา เฮ้ยดูตามันสิตามันจะขาดแล้วน่ะ
ขี่ไหมล่ะขี่ไหม ขี่ไหม
อืม
มันขี่ได้นะ
ขี่ได้แต่มันต้องไปซื้อบัตรหรือเปล่า
เรื่องที่ขายเลย ไม่ถ่ายรูปหนูเลยนะ
เดี๋ยว เดินเข้าไปเลยเดี๋ยวไปยืนเลยแม่จะถ่ายให้ แต่แป๊บนึง หนึ่ง มองกล้อง โอเคโอเค เอามือลง เนี่ย หนึ่งสองสาม โอเค
มัน
อันนี้คือตัวอะไร
เวลา มันยืนใช่ไหมมันจะยืนแบบนี้แม่ดูการยืน
อืม อันนี้คือตัวอะไรอ่ะ
มันชื่อในสายบินได้
มันต้องมีชื่อสิ
ก็เลยไม่รู้ชื่อมัน มัน ไม่ขยับเลยนะประเด็น
ฮะ
มันไม่ขยับเลย
อืมไม่ขยับเลย